โอเคนะครับผมนะก็สวัสดีกันด้วยนะครับวันนี้ก็กลับกันมาในเกมของ Dragonball Z Dokkanbattle อีกแล้วนะและวันนี้ถึงเวลาสักทีนะครับเข้าสู่ช่วงรายการเดิมที่คุ้นเคยของช่องเราก็คือช่วงของรีวิวตัวละครนั่นเองก็วันนี้นะครับจะมาทำตัวละครของตัวฟรีตัวใหม่ที่มาหลายวันมาตั้งแต่วันที่สี่และผมเพิ่งมาทำวันนี้ <laughs> ก็คือเป็น Frieza ตัวฟรีนะครับ Golden Frieza นะครับกับ Sorbet นั่นเองนะเป็นตัว สองตัวหนึ่งการ์ดนะครับซึ่งชื่อไม่ซ้ำกับตัวละครของ Frieza Golden นะชื่อไม่ซ้ำกันดังนั้นเนี่ยสามารถใส่ด้วยกันได้นะครับก็สามารถฟาร์มได้จากอีเวนต์นี้นะครับเป็นอีเวนต์ของ Story Event อีเวนต์ใหม่นะฮะมีอยู่สามด่านด่านแรกเรื่องของฝึกมีอะไรมากด่านสอง drop ตัวด่านสาม drop เหรียญนะครับซึ่งก็ร่างแรกจะเป็นร่างนี้จะเป็นร่าง Frieza ร่างแรกนะครับร่างหนึ่ง เอส ที Form ส่วนเวลาเปลี่ยนร่างเป็นร่าง ที ยู อาร์ ก็จะเป็นร่างนี้นะครับเป็นร่างของ Frieza Golden กับ Sorbet นั่นเองนะซึ่งมันสามารถทำร่าง ยู อาร์ เนี่ยร่างนี้ร่างแรกอะมาเล่นคู่กับร่างของ ที ยู อาร์ ได้ก็คือร่าง Frieza ร่างนี้ร่าง Golden นะครับอืมนะก็ถ้าทำมาทั้งคู่นะทำมาทั้งสองร่างนะครับก็จะดีมากๆเลยเพราะว่าลิงก์เนี่ยคือมันลิงก์ด้วยกันได้ดีมากๆเพราะหนึ่งเลยคือเป็นการ์ดเดียวกันใช่ไหมล่ะเออเป็นการ์ดเดียวกันแต่ว่าชื่ออะชื่อของทั้งสองร่างนี่คือมันไม่ได้ซ้ำกันดังนั้นคือหมายความว่าสามารถใส่ด้วยกันได้นะครับนั่นแหละเพราะว่าตัวละครตัวนี้นะครับลิงก์เนี่ยมันมีลิงก์หนึ่งที่ลิงก์ชื่อว่า New Freezer Army ลิงก์นี้ลิงก์นี้คือตัวละครในลิงก์เนี้ยมีโคตรน้อยมีอยู่แค่ห้าตัวห้าตัวแล้วสามตัวนี้คือเป็นเกรด R หมดเลยเว้ยไอสองตัวที่เป็นร่าง ยู อาร์ เนี่ยก็คือร่างของตัวมันเองแหละร่าง ยู อาร์ กับร่าง ที ยู อาร์ ของมันเองแหละนั่นแหละนะครับดังนั้นคือถ้าทำมาคู่กันเนี่ยก็เอามาลิงก์ด้วยกันเลยจะดีมากๆเพราะลิงก์นี้นี่คือเป็นการ buff เอ ที เค Defense มา ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ เลยนะอันนี้แค่ลิงก์เวลหนึ่งนะครับ ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ เอ ที เค Defense ถือว่าสูงมากๆนะครับเออก็ทำมายืนคู่กันอ่ะจะดีสุดแล้วนะจะได้ให้มันเก่งขึ้นไปอีกนะแต่ว่าถ้าใครไม่ได้อะไรมากก็ไม่ต้องฟาร์มก็ได้ไม่ซีเรียสนะครับอืมก็สำหรับ skill ของ Frieza ตัวนี้นะครับอย่างที่บอกไปว่ามันเก่งใน เอส บี อาร์ เนาะเก่งเรื่องการ stun นะครับนะก็มาเอ่อ passive skill นะครับนะจะมี เอ ที เค Defense buff มาตั้งต้น หนึ่งร้อยยี่สิบเปอร์เซ็นต์ นะครับเมื่อมีเลือด ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ หรือมากกว่าก็คือมีเลือดเยอะกว่าครึ่งหลอดเนี่ยจะมี buff เอ ที เค Defense มาให้ตั้งต้น หนึ่งร้อยยี่สิบเปอร์เซ็นต์ ถือว่าสูงนะสำหรับตัวละครตัวฟรีสูงมากๆเลยนะครับแล้วก็มันจะทำการบวกคีบวกหกให้กับ Frieza นะครับแล้วก็ทำให้ Frieza นี้โจมตี critical ชัวร์ๆกับอ่า stun ชัวร์ๆด้วยนะครับถ้าหากว่านะถ้าหากว่าโดนโจมตีมาก่อนหนึ่งฮิตนะครับใน turn นั้นนะนะเออก็เหมือนแบบเหมือนเอฟเฟกต์ของบิลอะไรเงี้ยต้องโดนโจมตีมาก่อนถึงจะเก่งขึ้นถึงจะตีแรงถึงจะแบบยังไงอ่ะอันนี้ไม่เชิงตีแรงไม่เชิงแบบว่าเป็นการ buff เอฟเฟกต์เพิ่มอ่ะเมื่อโดนโจมตีมาก่อนหนึ่งครั้งนะครับเออนั่นแหละก็ตัวนี้ก็คือควรอยู่ช่องหน้าจะดีสุดนะมันควรอยู่ช่องหน้าจะได้เอฟเฟกต์ของการตี stun กับตี hit critical ชัวร์ๆอะไรเงี้ยนะแล้วก็ได้คีบวกหกด้วยนะครับอืมซึ่งก็ดีมากๆก็ทำให้ได้ไม้ตายได้ชัวร์ๆนะคีบวกหกนี่ถือว่าบวกโคตรเยอะเลยนะคีบวกหกอ่ะเยอะมากเอฟเฟกต์ต่อไปสุดท้ายแล้วก็คือเวลามันเลือดต่ำกว่า ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ น่ะเออต่ำกว่าครึ่งหลอดนะมันจะสามารถแทงได้นะครับมีการ damage มาให้ ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ แต่ว่า ตรง buff เอ ที เค Defense นี่มันก็จะหายไปเหมือนกันเออซึ่งมันก็แบบว่ายังไงอ่ะมันก็แบบดูเชิงมันจะดีแต่ก็ไม่ได้ดีมากนะเออมี buff กัน damage ให้ก็จริงแต่ว่า defense มันหายไปไงก็ไม่ค่อยจะโอเคเท่าไหร่ถ้าแบบว่ามี buff กัน damage มาให้แต่ว่า defense ยังอยู่นี่ถือว่ามันจะดีมากๆไงแต่ไม่ใช่อย่างนั้นนะครับสรุปก็คือเป็นตัวละครที่ค่อนข้างจะเก่งเรื่องของการ stun กับการ critical ชัวร์ๆนะครับแต่ว่าต้องแลกกับการโดนโจมตีมาก่อนครั้งหนึ่งช่องแรกนะครับหนึ่งครั้งซึ่งตรงเนี้ยเป็นความเสี่ยงมากๆนะครับเวลามันเล่นใน เอ ส บี อาร์ นี่คือบางทีมันชอบไม้ตายช่องแรกไงเออมันจะโดนแรงมากๆอันนี้ก็ต้องระวังด้วยแล้วกันแล้วก็เอฟเฟกต์ไม้ตายนะครับเป็นการโจมตีระดับ Supreme Damage นะครับแล้วก็มีโอกาส High Chance นะ High Chance ในการ stun stun จาก passive ไม่พอนะครับมาสามารถ stun จากไม้ตายด้วยต่างหากนะแม่งโคตรดีเลยนะแต่ว่าตรงเอฟเฟกต์ไม้ตายจะเป็นโอกาสในการ stun ก็ ห้าสิบ ห้าสิบ ก็ครึ่งครึ่งนึงอ่ะแล้วก็สำหรับเรื่องของการอัพเส้นทางอัพกระดานนะครับก็ไม่ต้องถามนะเบิ้ลนำไปเลยนะครับคิไม่ต้องอัพนะเพราะคิมันมีคิให้ชัวร์อยู่แล้วเว้ยคิมาอัพนิดเดียวก็ได้ติดแค่เวลห้าก็ไหวแล้วเวลแปดก็ได้อย่างเงี้ยโอเคนะส่วนหลบนี่ก็ติดหน่อยก็ดีเหมือนกันนะครับเพราะว่ามันก็ไม่ได้เป็นตัวละครสายแท้งจ๋าไงเออนั่นแหละแล้วแต่ว่าจะอัพอะไรนำนะครับแต่แนะนำเลยเบิ้ลเถอะเชื่อผมเบิ้ลนำเถอะนะอย่าไปอัพนอกลู่นอกทางเลยจริงงั้นก็ประมาณนี้นะก็เดี๋ยวมาดูกันดีกว่าว่ามันจะเก่งกาจแค่ไหนในการเล่นจริงแต่ว่าคลิปนี้จะมาเล่นในแบบด่านของธรรมดาก่อนนะไม่ได้เล่นใน เอส บี อาร์ นะครับเดี๋ยว เอส บี อาร์ ค่อยว่ากันอีกคลิปหนึ่งนะค่อยทำเป็นคลิปแยกออกไปเพราะเดี๋ยวมันจะเป็นแบบมันจะเป็นแบบสองคลิปในหนึ่งคลิปไงเข้าใจไหมแบบคลิปรีวิวตัวละครก็แล้วคลิป เอส บี อาร์ ก็แล้วอย่างเงี้ยผมจะทำแยกดีกว่าเออนั่นแหละงั้นก็โอเคไปลุยได้เครมาได้ในทีมของคูเลอร์แดงเองนะทีมพี่ชายตัวเองนะ Terrifying Conqueror นะครับก็อันนี้ผมหยิบตัวละครของ Frieza ตัวมันเองเนี่ยร่าง ยู อาร์ มาด้วยเพื่อจะได้เอามาลิงก์ด้วยกันนั่นเองไหนๆก็คลิปโชว์แล้วนะครับก็ต้องโชว์ให้มันสุดๆไปเลยนะครับมาก็ก่อนอื่นขอพูดถึง Frieza ร่าง ยู อาร์ ก่อนแล้วกันนะร่างตัวนี้นะ Frieza เขียวตัวนี้ก็ค่อนข้างจะ passive มันนะเดี๋ยวให้ดูแล้วกันเผื่อใครอยากรู้ passive ร่าง ยู อาร์ มันก็ค่อนข้างจะน่าสนใจกว่าพวกตัวละคร ยู อาร์ ตัวอื่นๆที่เป็นตัวฟรีนะเพราะว่าอย่างน้อยก็คือมี buff มาให้นะมี damage defense มาให้ เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ ตั้งต้นเนี่ยมันก็ถือว่าหรูนะสำหรับตัวฟรีร่าง ยู อาร์ ใช่ไหมล่ะเออแล้วก็มี buff กัน damage มาให้นะครับกัน damage สามสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับเมื่อเลือดต่ำนะก็ถือว่าเป็นร่าง ยู อาร์ ที่ค่อนข้างจะไม่ได้น่าเกลียดนะเว้ยเอาจริงแล้วอ่ะเออมันก็ใช้ได้ของมันอยู่นะเดี๋ยวมาดูดีกว่าว่า damage จะเท่าไหร่นะฮะ damage ของร่าง ยู อาร์ ตัวนี้นะฮะผมไม่ได้อัพเส้นทางมาเต็ม ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะ หกแสนหนึ่ง เหรอ <laughs> ก็น่ารักดีเออร่าง ยู อาร์ นะอันนี้คือลิงก์กับลิงก์ไม่ได้ดีแหละผมว่าต้องลิงก์กับ Frieza ตัวมันเองอะ Frieza ร่าง ที ยู อาร์ ไม้ตายใส่มาชิป สี่หมื่นหกพัน โอ้ค่อนข้างจะโอเคนะมาครับลิงก์กับ Golden Frieza ได้ปะโอ้ไม่ได้เลยไม่ได้เลย <laughs> ไม่ลิงก์ไม่ดีเลยวะโอ้โหลิงก์คีนี่คือได้ยากอะเนี่ยใช่ไหม แต่ว่าไม่ต้องห่วงนะครับพวกลิงคีนี่คือมันนั่นอยู่แล้วไง ลิงคีนี่คือมันทดแทนจาก passive ไปอยู่แล้วนะครับเมื่อโดนโจมตีมาช่องแรกนะมันสามารถทดแทนให้กันได้นะเรื่องลิงคีเนี่ย นะเพราะจะมีคีบวกหกมาให้เลยไงเดี๋ยวดูแล้วกันนะ มาก็ อย่างนี้นะครับ ตอนนี้ก็คือศัตรูมันตีใส่เรามาช่องแรกก่อนนะครับก็จะทำให้ passive ของ Frieza ของเราเนี่ยทำงานได้ทันทีนะฮะ ก็จะมีการบวกคีมาให้คีบวกหกอะไรเงี้ยนะได้ไม้ตายด้วยแล้วก็มีการโจมตี critical กับ stun ชัวร์ร้อยเปอร์เซ็นต์นะครับร้อยเปอร์เซ็นต์นะฮะโคตรดีนี่ passive ทำงานแล้วนะครับไป damage เท่าไหร่เจ็ดแสนเจ็ดนะ ค่อนข้างจะไม่ได้รุนแรงนะครับ เตะเข้าไปหนึ่งล้าน critical แล้วเบิ้ลธรรมดา critical อีกแล้ว มันดีอย่างนี้แหละมัน critical ชัวร์ๆไง แต่ว่า damage ไม่สุดนะฮะเออมีคีมาให้ชัวร์ๆแต่ damage ไม่สุดมันก็ยังไงอยู่นะ แต่ก็นั่นแหละอย่างที่บอกว่าตัวละครมันตัวละครสาย stun ไง มันจะให้มันดีทุกทางก็ไม่ได้ damage มันอาจจะแบบดูเบาๆไปหน่อยแล้วกันอันนี้มาครับรอบนี้ลิงก์ทำงานเกือบเต็ม ขาดแค่ลิงก์เดียวคือลิงก์ของอันนี้ นะ Shattering the Limit นิดเดียวเป็นลิงก์บวกคีเฉยๆไม่ได้มีอะไรมากนะเออก็ช่างมัน นะครับ defense เท่าไหร่เออลืมดู defense เลยนี่หว่า defense เท่าไหร่วะ defense หนึ่งแสนเหรอ อันนี้แบบ no support นะครับ support ไม่อยู่นะหนึ่งแสน defense โอ้โหถือว่าโอเคนะ สำหรับตัวฟรีนะถือว่าไหวอยู่นะ หนึ่งแสน defense นี่ก็ถือว่ารับมือใน เอส บี อาร์ ได้ค่อนข้างจะแบบ เกือบจะเกือบจะได้เออเกือบจะได้ <laughs> นะ ใน เอส บี อาร์ ธรรมดาได้เอ้ย damage หนึ่งล้านเลยว่ะได้อยู่นะ แล้วก็ตีคิชัวร์นะครับอืมเบิ้ลปะไม่เบิ้ล ไม้ตายมาเท่าไหร่ หนึ่งแสนปะเนี่ย แสนสองโอเค ก็ อืม damage ประมาณหลักล้านกว่าๆเหมือน Frieza golden สีฟ้าตัวแท้งเลย <laughs> ล้านหนึ่งเหมือนกัน นะ แต่ว่ามันดีตรงที่ว่ามันนั่นไงมันคิชัวร์กับ stun ชัวร์ไงดีนะไม่ใช่ไม่ดีอ่ะมันต้องมาเล่นใน เอส บี อาร์ ถึงจะเห็นผลมากกว่านี้มันไม่น่าจะเห็นผลเท่าไหร่นะในการเล่นของโหมดนี้นะ โหมดเกมยาวอย่างเงี้ยมันแบบศัตรูมันกันสถานะแล้วไง มาครับรอบนี้มี support อยู่ด้วยนะ support ของคูลเลอร์เมทัล คูลเลอร์เหล็กอ่ะฮะก็มานะครับ damage จะเท่าไหร่นะครับมาดูกันนะฮะ น่าจะประมาณล้านสองล้านสามถึงมั้วะ อันนี้ support เท่าไหร่นะจำไม่ได้แล้ว <laughs> ความจำสั้น support สามสิบเปอร์เซ็นต์โอเคได้มา damage จะเท่าไหร่นะฮะ ไม้ตายใส่มาแล้วมันขยันใส่ยังวะ เอ้ยเอ้ยหกพันโอ้บาง โคตรเบา มาครับล้านสองนะครับกับล้านสามโอ้ว้าว กระทืบซ้ำแล้วก็เตะโคตรเลว นะแม่งเลวมาก เป็นท่าไม้ตายที่แบบไอ้เหี้ย ดูแบบ <laughs> ดูสะใจจังเลยว่ามันดูแบบแปลกๆนะท่าไม้ตายมันดูไม่รุนแรงเลยว่ะมันเตะแล้วก็กระทืบอะไรเงี้ยเป็นนักเลงเหรอวะฮะมึงเนี่ย Frieza มาครับ turn นี้นะฮะมาตีช่องหน้าเหมือนเดิมเลยว่ะ อื ต้องให้มันคออยู่ช่องหน้านะถึงจะได้ passive นะครับเดี๋ยวฝึกฝึก warm ไว้ไง warm ในโหมดนี้ไว้ก่อนก่อนลงเล่น เอส บี อาร์ ไง warm ไปก่อนเหมือนเป็นการ warm เล่นอะไรเงี้ยเออ มาครับ โจมตีมาปรับคีย์เพิ่ม ไปเลยหนึ่งล้านหนึ่งนะฮะนี่ตีมาหลักล้านจริงด้วย กระทืบแล้วก็เตะที่คอนโอ้แรงอะเนี่ย หนึ่งหลอดเลยนะเมื่อกี้ประมาณครึ่งหลอดไม่ก็หนึ่งหลอดได้นะ โอเค มาครับเอาไอ้ห่ามึงเปลี่ยนร่างทำไม <laughs> กูจะให้มึงไป support ให้กับ Frieza จะเปลี่ยนร่างทำแดกแอปเปิลเลยกู <laughs> แดกแอปเปิลเลยกินทำไมเนี่ยโอ้โหอุตส่าห์จะรอจังหวะ support ให้เพื่อนมึงเปลี่ยนร่างเฉย เวนี่แม่งน่าหมั่นไส้จริงๆในทาเลสเนี่ยไม่น่าแม่งใส่ทีมเลยจริง เอา support ตัวอื่นมาใส่ดีกว่ารู้งี้แม่งเปลี่ยนร่างอะไรเยอะแยะวะก็คงหลักล้านเหมือนเดิมเพราะ support ไม่อยู่ <laughs> support มันอยู่แต่มันเปลี่ยนร่างไปแล้ว ไม่ตายใส่มานะครับไม่น่าเข้าอ่ะ สามหมื่นโอเคไม่เข้าจริงด้วย damage ก็มาหลักล้านเหมือนเดิมอ่ะล้านหนึ่งเหมือนเดิมเอออย่างที่บอกไปนะอืม นั่นแหละ นะซึ่งก็โจมตีไปช่องแรกก็ critical เหมือนเดิม นะฮะ ยิงซะอืมแล้วก็กระทืบไปตายโง่เรียบร้อยตาย นี่แหละมาครับหมั่นไส้แล้วไม่ไหวแล้วเปลี่ยนร่างดิ รู้สึกแม่งไม่ speedrun เลยวะ <laughs> มันผัดกันตีทีละเล็กทีละน้อยทีละกระทืบทีละตีนอย่างเงี้ยตีอย่างเบาแต่ละตัวที่ผมมามาในทีม ได้เวลาเปลี่ยนร่างนะครับ transformation นะครับพี่ชายคูเลอร์ มาก็เดี๋ยวผมจะโชว์อีกสัก turn หนึ่งสอง turn อย่างเงี้ยจะได้จบคลิปแล้วเพราะว่าก็ น่าจะได้เห็นภาพแล้วแหละว่ามันเก่งขนาดไหนเป็นยังไงนะครับก็ตีมันหลักล้านกว่าเนาะแบบ no item แล้วก็อ่า no support ก็หลักล้านได้เหมือนกันอืม มันก็มันก็โอเคนะไม่ได้แย่ขนาดที่แบบ ไม่เล่นเลยอ่ะผมว่ามันใช้ได้ นะฮะ คือโหมดนี่ไงอย่างที่บอกว่ามันไม่ได้กันมันกันสถานะนะครับต้องเล่นในโหมด เอส บี อาร์ ที่แบบศัตรูไม่ได้กันสถานะจะได้ ทำให้ Frieza ตัวนี้มันได้แบบโชว์ผลงานมากขึ้นนะใน เอส บี อาร์ อะไรอย่างงี้อืม นะไป อืมสามล้านเจ็ด ไปเลย ตัวละครเก่าสุดเมพอืม critical สองล้านเบิ้ลธรรมดา ชูแมฟเบิ้ลแม่ตาย สามล้านเก้าเกือบสี่ล้านไปเลยอืมตุ้ม แล้วก็เอาเหวี่ยงลงซะ ชิบ โอ้โหตายเนี่ย <laughs> มันตายเลยเนี่ย ล้านแปดนะฮะ Frieza ทองคารำตัวละครสายแท้งตัวสีฟ้า ไม่เลวนี่อืมสามแสนเกือบสองล้านเมื่อกี้เอ้ยมันตีแรงจังวะ น่าจะได้เรื่องของการ stack เอ ที เค แหละมั้งมันมันแตกนานแล้วอ่ะตีมาหลายรอบแล้วเออ รอบนี้นะครับ Frieza เราเลือดต่ำนะครับต่ำกว่า ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ ก็หมายความว่ามันสามารถแทงได้แต่ว่า buff damage กับ buff defense จะหายไป หนึ่งร้อยยี่สิบเปอร์เซ็นต์ จะหายไปนะก็ค่อนข้างจะน่าเสียดายนะฮะ ซึ่ง Frieza ร่าง ยู อาร์ ก็แทงได้เหมือนกันไงเพราะเลือดตอนต่ำแล้วไงเออน่าลองปะน่าลองนะ แต่ว่าเราต้องให้ Frieza ทองคำมาอยู่ช่องแรกดีแล้วจะได้นั่นไงอย่างที่บอกไปได้ buff ด้วย อืม มา Frieza ยู อาร์ ครับสุดน่ารัก ตีมาก็ไม่เข้านะเพราะว่ามีการแทง ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ เกิดขึ้นแล้วนะฮะตอนนี้ ตีมาไงก็ไม่เข้าแล้วไม้ตายมาเลย damage หกแสนนะ หลังจากเลือดต่ำไปแล้วนะครับ ถือว่าค่อนข้างจะเบาลงมาหลายเท่ามากเลยเนี่ย ส่วน Frieza นี่สี่แสน เฮ้ยไม่ได้ต่างกันเลยเนี่ยไอ้เหี้ยโอเค ยังไงชึบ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 ไม้ตายใส่ Frieza ร่าง ยู อาร์ ชิบหายแล้ว ไม่น่าเข้านะผมว่าดูดิ ต่อยมา เจ็ดหมื่นเอ้ยได้อยู่นะ นี่ร่าง ยู อาร์ นี่เอาวะ <laughs> ร่าง ยู อาร์ ก็แทงได้โคตรเฟี้ยว นี่ โอเค ทาเลสยังไม่ยังไม่กลับร่างเหรอมึงกลับร่างดิ จะมาอะไรเยอะแยะกลับร่างให้แล้วเร็ว ไปเลยคูลเลอร์ ซัดให้มันหายหมันเขี้ยวดิแม่งกระทืบสี่ล้านอืม สองหลอดเบิ้ลธรรมดาเบิ้ลธรรมดาล้านกว่าโคตรแรง เบิ้ลไม่ตายเป็นสี่ล้านสามนี่แหละ ทำไมอ่ะทำไมมันจะไม่โหดอ่ะ มันเก่ามันมันเก่าแต่มันเก่าของจริงอ่ะผมพูดหลายรอบแล้วแหละจริงนะในคลิปหลายๆคลิป นะครับ จุดอ่อนมันคือเรื่องของ defense อย่างเดียวแหละเออแต่ว่าจุดอื่นนี่คือแข็งหมดเลยนะครับผู้นำทีม support ทีม damage อะไรเงี้ย ดีหมดทุกอย่างนะครับไม่ต้องห่วง นะเราแค่แบบคอยปกป้องเรื่องของการ โดน damage มาเฉยก็พอแล้วง่ายๆทำง่ายๆอ่ะเออเรื่องบางก็มันก็สามารถ เราก็สามารถแก้ไขมันได้ต้องไม่อะไรมากนะ ไม่ตายด้วยแล้วเบิ้ลโอเค น่าจะไม่รอดแล้วนะฮะโกคูบูลาก่อนซะ รับนี่ไปอืมเรียบร้อยทาเลสปิดงานนะฮะมาครับเจอกับ ยู ไอ แดงนะโอเค Frieza ไปครับช่องแรกไปเลย ก็มาครับเป็นการโชว์เธอสุดท้ายแหละผมว่าจะได้จบคลิปสักทีนะเดี๋ยวไปอัดคลิป เอส บี อาร์ ต่อนะครับดูซิว่ามันจะเก่งกาจแค่ไหนนะอืม ซึ่งรอบนี้ โดนตีมารอบเท่าไหร่ สี่หมื่นห้าพัน อู้แรงแรงแรงมาก มันมี defense หลักแสนก็จริงแต่มันก็ไม่ได้ถึกมากนะเว้ยเห็นไหมเนี่ยโคตรแรง แต่ไงอ่ะนี่มันด่านยาวมันไม่เหมาะกับด่านยาวตัวนี้ไม่ได้เหมาะกับด่านยาวนะ เหมาะกับด่าน เอส บี อาร์ สุดแล้วในในการเล่นทุกทุกโหมดนะฮะผมว่าตัวเนี้ย เออ Frieza เขียว ยู อาร์ ก็หกแสน damage อืมตีเข้าแปดหมื่น มันตบมาเก้าหมื่นสี่เช็ดเค <laughs> เกือบตายแล้ว นะดีมันโดนแม้ตายเนี่ยเอาใส่มาเลยแม่งไม่เข้านะ โอเคก็ประมาณนี้นะฮะโอเคนะครับก็ประมาณนี้นะครับสำหรับ Frieza โกลเด้นกับ SORBET นะครับนะก็ถือว่า ค่อนข้างจะคะแนนผมให้สัก มันไม่ได้เก่งอ่ะไม่ได้เก่งกับเรื่องรุนแรงเรื่องแท้งอะไรอย่างเงี้ยไม่ได้เก่งกาจนะ ผมให้สักหกไหม ผมให้ มันไม่มันให้คะแนนอย่างนั้นไม่ได้มันต้องไปเล่นในโหมด เอ บี อาร์ ไงมันเหมาะกับโหมดนี้โหมดเดียวเท่านั้นเนี่ยโหมดอื่นไม่น่าจะเหมาะ เท่าไหร่นะเออมันแบบ damage ก็เบาไม่ได้รุนแรงมากแล้วก็ ไม่ไม่ได้มีไม่ได้มี defense แบบ แล้วก็ไม่ได้มี defense แบบหนาเถอะมากนะครับมันก็กลางๆนะแต่ใน เอส บี อาร์ มันต้องมันต้องได้โชว์ผลงานแล้วไงประเด็นน่ะนั่นแหละนะครับซึ่งก็เดี๋ยว ดูคลิปหน้าแล้วกันก็ถ้าหากว่าใครนะครับคิดเห็นยังไงเกี่ยวกับตัวละครตรงนี้ก็สามารถคอมเมนต์บอกกันมาได้นะครับส่วนคลิปนี้ผมก็ต้องขอตัวลาไปก่อนนะครับมีอะไรถามถามมาได้หมดเลยทั้งในเฟซทั้งในคอมเมนต์ทั้งใน YouTube ทุกอย่างถามมาได้หมดเลยจะคอยตอบให้นะครับงั้นก็โอเคคลิปนี้ผมก็ไปแล้วนะ บ๊ายบายไปแล้ว วู้